สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีกับผู้รับชมทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับสู่ช่อง Mindiary tarot นะคะสำหรับในคลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน random นะ แล้วหมอไม้ก็จะมาเปิดไพ่พลังงานสดด้วย ยังไม่มีหัวข้อพลังงานนะคะ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมนะ คุณรู้สึกดึงดูดกับพลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ฟังเป็น guideline เป็นแนวทางนะ พลังงานดีๆและเป็นพลังบวกให้กับชีวิตของคุณนะคะ เรามาเริ่มดูพลังงานในวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะโอเคนะคะ ขอดูนะคะพลังงานในคลิปนี้ของผู้ที่มารับชม พวกคุณเป็นใครกันบ้าง พลังงานของคุณนะคะ มาขอดูเป็นลักษณะตัวตนของคุณกันก่อนเลยนะ อ่าใบแรกขึ้นมาเป็น Page of Swords นะคะ คุณอาจจะเกิดอยู่ในลัคนาราศีธาตุลม เมถุน ตุลกุมนะคะ โอ้ มี The Emperor ขึ้นมาด้วย เป็นลัคนาราศีเมษนะ ธาตุไฟเด่นมาก คุณมีความเป็นผู้นำสูงมากเลยนะ พลังงานคนที่มารับชมในวันนี้ เออ ความเป็นผู้นำของคุณนี้เนี่ย เหมือนกับคอย คอยไกด์ คอยนำทางคุณนะคะ อืม มันเหมือนกับว่าอะไรที่ผ่านมาในชีวิตของคุณเนี่ย มันล้วนเกิดขึ้นจากจุดที่คุณตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ เออ เนาะ เอ่อ เด็กถือดาบเนี่ยสื่อถึงว่าบุคลิกคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ มีความดื้อตั้งแต่เด็กอะ มีความดื้อ หัวดื้อนะคะ แต่ความหือ หัวดื้อเนี่ยของคุณเนี่ยก็มาพร้อมกับความชาญฉลาด การมีปฏิภาณไหวพริบนะคะ แล้วก็ความกระตือรือร้น อ่า ความมีทะเยอทะยาน อืม ตรงนี้ มาพร้อมกับไพ่ The Emperor ด้วยนะคะ มาพร้อมกับใจที่แข็งแกร่ง ใจที่เข้มแข็ง อืม นะคะ รู้สึกว่าภายนอกเพื่อนๆของเราเนี่ย ภายนอกคุณน่ะ ก็คือดูเป็นคนที่ชิลๆนะ เออ เหมือนกับว่าชิลๆนี่คือเหมือนกับเป็นคนที่สบายๆ ให้เกียรติผู้อื่น แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ อะไรที่ เป็นการให้ ให้สิทธิแก่ผู้อื่นอะ ให้เขาแบบได้เลือก ได้มีอิสระทางความคิดเนี่ย แล้วคุณสามารถคล้อยตามได้ เออ ไม่ได้แบบเป็นการผิดหรือแย่อะไรเงี้ย เออ คุณก็จะเป็นคนที่สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นผู้ตามที่ดีได้เช่นกันนะคะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่าถ้าในจุดที่ คุณอยู่ในจุดที่ต้องเลือกอะ เออ แบบว่าเพื่ออะไร เพื่อ เพื่อชีวิตของคุณเอง เพื่อความสามารถของคุณ หรือแบบเพื่อประสบการณ์ เพื่อโอกาสเนี้ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่แบบ ชัดเจน จริงจัง มั่นใจ อืม นะคะ มันจะขัดกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ขัดกับ เอ่อ ในตอนแรกที่หมอไม้พูดไปสื่อถึงลักษณะของคุณนี้นะ มันเหมือนกับว่า ต้องใช้ ต้องใช้คำพูดที่บอกว่ามันแล้วแต่สถานการณ์อะ ที่เพื่อนๆของเราจะถูกเผยแสดงออกมาในลักษณะนิสัยตัวตนของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าเหมือนกับมีใครหลายคนรอบตัวของคุณเลยที่รู้สึกว่า แรกๆอะรู้จักกับคุณคิดว่าคุณเป็นแบบนี้ แต่พอรู้จักกับคุณลึกจริงๆอะ สนิทรู้จักกันจริงๆแล้วเนี่ย เออ เขาก็จะบอกเลยว่าคุณจะไม่เหมือนกับตอนแรกที่เขาคิดไว้หรือรู้จักคุณ แต่มันไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าดีไม่ดีนะ แต่มันเหมือนกับว่า อย่างที่บอกด้วยความที่คุณเป็นลักษณะคนที่ชิลๆสบายๆ โดยสถานการณ์ปกติทั่วไปที่มันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับคุณน่ะ คุณก็จะค่อนข้างเป็นคนหยวน เป็นคนอลุ่มอล่วย เออ เป็นคนที่แบบมีสัมพันธไมตรีจิตที่ดีกับผู้คน จนบางครั้งเนี่ยอาจจะดูเหมือนกับคุณเป็นคนที่ เนี่ยเหมือนคนยอมคนไม่มีปากมีเสียงนะคะ อืม แต่พอเอาเข้าจริงพอมันมีสถานการณ์แบบ ต้องเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่จริงจังอะ เออ เป็นสถานการณ์ที่คุณมองเห็นว่าเนี่ยคือจังหวะที่คุณต้องอาจจะเป็นการรักษาสิทธิประโยชน์ของตัวคุณเอง หรือแบบเป็นการแสดงออกถึงความยุติธรรมเท่าเทียมเนี่ย คุณก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจขึ้นมา กลายเป็นคนอีกบุคลิกหนึ่ง อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ Hierophant เนี่ยพูดถึงความมีคุณธรรมของเพื่อนๆเราเนาะ คุณเป็นคนที่แบบจิตใจดีด้วยนะ เป็นคนที่ยิ่งใครที่คุณเห็นว่าเขาอะมีความอาจจะเป็นในเรื่องของการด้อยประสบการณ์กว่าคุณ หรือแบบเป็นคนที่อาจจะไม่ได้มี power เท่ากับคุณได้เนี่ยนะคะ คุณก็จะให้การเอ็นดู ให้การปกป้อง คนที่ด้อยกว่า คนที่อ่อนกว่าคุณ อย่างเงี้ยนะคะ อืม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้ามีคนที่อย่างสมมุติว่าเขาอายุน้อยกว่าคุณ แต่เขาเป็นคนที่มีความมากประสบการณ์มากกว่าคุณ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณ คุณก็จะเป็นคนที่เปิดใจเรียนรู้รับฟังด้วยนะคะ อืม เหมือนกับเพื่อนของเราอะเป็นคนที่มีหลากหลายมิติ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ โดยคุณมีพื้นฐานยึดหลัก ยึดเหนี่ยวเป็นความคุณธรรม ความเที่ยงตรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้น้อยมากนะคะ เพื่อนๆของเรานะ อืม เก้าไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้าเนี่ย เอ่อ พูดถึง คุณเป็นคนที่มีความคิดแตกต่างกับผู้คนหมู่มากส่วนมากนะคะ ความแตกต่างเนี้ยมันเหมือนกับเป็นอะไรที่คุณเหมือนกับมีความคิดนอกกรอบ มันอาจจะเกิดมาจากเกี่ยวกับงานของคุณก็ได้ เกี่ยวกับความคิดไอเดียสร้างสรรค์อย่างเงี้ยนะคะ ที่คุณรู้สึกว่านี่มันมีความแตกต่างเนาะ แต่ว่าเนี่ยจุดความแตกต่างที่คุณไม่ค่อยเหมือนคนอื่นตรงเนี้ยนำพามาซึ่งให้คุณแบบมีการเติบโต มีการก้าวหน้า มีจุดเด่นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณเองตรงนี้นะคะ มันเป็น skill อะ มันเป็นเสน่ห์เฉพาะของคุณด้วยนะ ยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะสำหรับไพ่เก้าไม้เท้ามันอาจจะเป็นประมาณว่า สมมติว่าคุณไปอยู่ในองค์กรเนี่ย แล้วก็มันมีแบบแผนการอะไรที่เขาทำต่อกันมา แล้วก็ได้ผลลัพธ์ประมาณหนึ่ง ได้ผลลัพธ์เดิมๆ แต่มันไม่ก้าวไปข้างหน้า เออ แล้วพอคุณมาอยู่ในจุดที่สามารถพลิกแพลงได้ เออ หรือแบบมันเป็นสิทธิของคุณน่ะ คุณจะไม่ทำตามแบบแผนเดิมที่มันได้ผลลัพธ์เดิมๆเท่านั้น คุณจะลอง adapt คุณจะลองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ลองเอาสิ่งที่มันดู ดูย้อนแย้งหรือมันดูแตกต่าง จากจุดแรกที่คน ถ้าคนอื่นๆมองความคิดคุณอะ เขาอาจจะมองว่า เฮ้ย มันจะทำได้เหรอ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณไม่สนใจอะ คุณจะลองอย่างเดียว แล้วเนี่ยแหละนำมาซึ่งสร้างปรากฏการณ์นะคะ ที่มันแบบไปในทิศทางของการก้าวไปข้างหน้า หรือแบบฉีกแนวแหวกแนวเป็นโอกาสใหม่ๆ เนี่ย จาก จากความคิดไอเดียของคุณ จาก มันต้องใช้คำว่าจากตัวตนของคุณน่ะ เออ นะคะ แบบที่ใครก็ไม่สามารถเป็นเหมือนกับคุณได้ เอ่อ ไพ่ Page of Cups นะ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยใบนี้นะคะ ก็สื่อถึงว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเซนส์นะคะ มีเซนส์สัญชาตญาณที่ลึกซึ้ง เซนส์นี้หมายมองว่ามันติดตัวคุณมาตั้งแต่เกิดเลย เซนส์นี้อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับการประเมินสถานการณ์ เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์เดจาวูที่คุณรู้สึกสังหรณ์ใจ ลางสังหรณ์น่ะ คุณค่อนข้างแม่นนะคะ เป็นลักษณะนี้เนาะ แล้วก็เด็กถือถ้วยพูดถึงว่าคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่ารูปลักษณ์อะ รูปลักษณ์ภายนอก รูปร่างหน้าตาของคุณค่อนข้างจะมีความอ่อนเยาว์กว่าวัยที่คุณเป็นนะคะ อันนี้ก็เป็นพลังงานของคุณเนาะ มีลัคนาราศีพฤษภเพิ่มเติม ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ งั้นมาดูเพิ่มเติมกันต่อว่าในพลังงานชีวิตคุณตอนนี้เป็นอย่างไร หรือช่วงสถานการณ์ชีวิตของคุณที่ผ่านมาเมื่อไม่นานนี้เป็นอย่างไร มาดูพลังงานกันต่อนะคะ สามถ้วยขึ้นมา บางคนเพิ่งไปพบปะเจอใครมาไหม เจอกลุ่มเพื่อน หรือแบบเพิ่งผ่านพ้นงานเฉลิมฉลองอะไรมา อย่างนี้นะคะ อาจจะเป็นงานเฉลิมฉลองผ่านคนรู้จักของคุณ อาจจะไปร่วมงานอีเวนต์ อ่า การเปิดตัวเกี่ยวกับงานอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นการไปรวมญาติ เออ อย่างนี้เนาะ เอ่อ Nine of Swords นะ มันไม่รู้ว่างานอะไร อย่าง ณ ตอนที่หมวยอัดคลิปเนี่ย มันเป็นช่วงเพิ่งผ่านพ้นตรุษจีนมา บางคนก็อาจจะเพิ่งแบบได้พบปะเจอญาติเยอะแยะมากมาย จากงานตรุษจีนก็ได้ เมื่อไม่นานมานี้ แล้วก็มันอาจจะเหมือนกับเป็นการรวมกลุ่มก้อนคนที่ไม่ได้เจอกันนาน แล้วไพ่อัศวินไม้เท้าเนี่ย เหมือนกับวันนั้นคุณดูแบบเฉิดฉายมาก ด้วยการแต่งองค์ทรงเครื่อง ด้วยความมั่นใจ ด้วยแบบว่าความเป็นคุณในตอนเนี้ย มายมองว่าเหมือนกับมันไปสร้างปรากฏการณ์ให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่า เอ้ย คุณแบบ คุณดูเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปมากเลยนะ แต่เปลี่ยนไปในแบบที่ดีขึ้นมากๆ ดูคุณมีออร่า ดูคุณแบบมีเสน่ห์ แพรวพราวเฉิดฉายมากในช่วงเวลานี้นะคะ เออ แล้วเพื่อนของเราก็สัมผัสได้นะ สัมผัสได้ว่าพอกลับไปเจอกันหรือไปร่วมงานอีเวนต์อะไรบางอย่างที่ผ่านมาเนี่ย คุณรู้สึกได้ว่ามีสายตาหลายผู้คนที่เขาแบบ เหมือนอยากรู้อะว่าคุณไปเจออะไรมาบ้างในชีวิตไปทำอะไรมาบ้าง ทำไมคุณดูแบบว่า เปลี่ยนไปเยอะมากนะคะ หกถ้วยนะ เออ จริงๆ บางคนเป็นการรวมกลุ่มเจอเพื่อนเก่าไหม อ่า เป็นมีตติ้งรุ่นเก่าอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ แล้วแบบมันมีการสนทนาบางอย่างด้วย แต่ก็อาจจะเป็นการสนทนาในเชิงแบบอัปเดตเนาะ แล้วมายรู้สึกว่าการที่คุณได้อัปเดตบางอย่างสิ่งที่คุณเป็นมาในชีวิตนี้กับกลุ่มผู้คนที่คุณไปเจอมาเนี่ย โอ้โฮ มันดูเป็นอะไรที่ Amazing อะ กับ กับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ กับการที่คุณได้แบบผ่านอะไรในชีวิตมาพอสังเขปนะ มายรู้สึกว่าคุณไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมด แต่อาจจะเป็น เป็นการอัปเดตว่า เออ คุณอาจจะเริ่มเจอทางที่ใช่ของคุณนะ คุณกำลังไปได้สวยกับอะไรบางอย่าง คุณกำลังแบบมี passion นู่นนี่นั่น มีโปรเจกต์ แล้วก็มีโอกาสเข้ามาด้วยอีกต่างหาก อะไรอย่างเงี้ย เป็นได้นะคะ Eight of Swords ใบนี้เนี่ย ในอดีตคุณน่ะ เป็นอย่างเงี้ย เออ คุณดูดิ มันมีความแตกต่างมากจริงๆ มันไม่รู้ว่าใน อาจจะพูดถึงชีวิตแบบวัยรุ่นเลยแหละนะคะ อย่างเนี้ยถ้าใครไปรวมกลุ่มมีตติ้งรุ่นเก่ามาอาจจะพูดถึงวัยเรียน วัยแบบยังไม่ได้แบบออกสู่โลกกว้าง เชิงการเป็นผู้ใหญ่หรือการทำงานอย่างเงี้ย ในอดีตคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เก็บตัวหรือไม่มั่นใจในตัวเอง อาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยมี power อะไรในตัวเองมากนักนะคะ อืม แล้วมันดูสวนกันน่ะ มันดู มันดูกลับตาลปัตรไปเลยกับพลังงานตัวตนคุณในตอนนี้ ที่ผู้คนรอบตัวของคุณเขาเห็นสัมผัสถึงคุณนะคะ โอ้ สี่ดาบ สี่ดาบใบนี้สวยนะ คุณหมายชอบนะคะ เออ สี่ดาบใบเนี้ยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะ คุณมีความเป็น mature มากขึ้น มันมีความสงบนิ่งมากขึ้นอย่างที่บอก ด้วยที่ว่าตัวตนเดิมของคุณเนี่ยมีความดื้อรั้นนะคะ ด้วยไพ่เด็กถือดาบออกมา เป็นความดื้อรั้นที่มาพร้อมกับความทะเยอทะยาน มันเป็นทั้งด้านมืดแล้วก็ด้านขาว อ่ะ ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นไปในชีวิตของคุณณตอนนี้มันคือการที่คุณดึงจุดเนี้ยของคุณน่ะ ที่มันสามารถเป็นได้ทั้งด้านที่ส่งเสริมคุณ หรือด้านที่เป็นด้านลบตัวตนของคุณน่ะ แต่คุณผลักดันให้มันไปในด้านของการเติบโตในทิศทางที่ดีนะคะ เออ เหมือนกับว่า คุณมีความสงบนิ่งมากขึ้น แต่ความสงบนิ่งของคุณนี้เนี่ยแหละก็มาพร้อมกับความรู้จักตัวเอง ความมั่นใจในตัวเองนะคะ อ่า การที่คุณยังคง เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังคงมีจุดที่เป็นด้านดีคงซึ่งเอาไว้คือความมุ่งมั่น ความทะเยอทะยาน การเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรับรู้ในเป้าหมายในความฝันของคุณนี้ อย่างเงี้ยค่ะ นะ เนี่ยมันเผยออกมาเป็นผ่านพลังงานของสี่ดาบนี้นะว่า คือคุณมีความแข็งแกร่งอะแบบที่คุณไม่ต้องโชว์หรือทำอะไร แต่มันเป็น inner จากพลังงานที่เผยขึ้นมาโดย โดยธรรมชาติไปแล้วนะคะ มายจะรู้สึกเลยว่าบุคลิกตัวตนน้ำเสียงคุณอะมีความเรียบนิ่ง มีความ มีความรู้สึกเย็นสงบ แต่แฝงมาด้วยความหนักแน่น อ่า การมีไฟ ความเป็นผู้นำสูง เนี่ยคือ คือพลังงานณตอนนี้ของคุณ แล้วก็มันไปเกี่ยวข้องกับคนรอบตัวด้วยที่เขาได้เห็นคุณนะคะ อืม สี่ดาบเนี่ยมันรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณอาจจะชอบในการใช้เวลาแบบ ในเชิงพัฒนาจิตวิญญาณตัวเองอะ อืม อย่างงี้เลยนะคะ อ่า บางคนอาจจะมีแบบการศึกษาในเรื่องของเรกิ หรืออาจจะเป็นเนี่ยการเปิดจักระ บางคนอาจจะศึกษาในเรื่องของการทำบางสิ่งบางอย่าง ช่วยในการส่งเสริม healing คุณในทุกคืนก่อนนอน อย่างเงี้ย อืม นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พลังงาน random วันนี้ถึงเพื่อนของเรานะคะ จะเป็นพลังงานแบบไหนนะ เรามาดูกันนะคะ ขอดูหน่อยว่าจากจุดพลังงานนี้ของคุณนะคะ พลังงาน random วันนี้ถึงคุณเป็นพลังงานอะไร ที่อยากจะสื่อผ่านถึงคุณ ว้าว ไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นสิบถ้วยนะคะ สิบถ้วยเนี่ยพูดถึงความสุข อืม ความสุขแบบเต็มสิบไม่มีหักเลย หมายมองว่ามันเป็นความสุขที่เกิดจากการที่คุณรู้เห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเต็มเปี่ยมล้น เข้าใจชีวิต เข้าใจเรื่องของพลังงานมากขึ้นที่มันสัมพันธ์กันนี้นะคะ มารู้สึกว่าพลังงานเนี้ยของคุณน่ะกำลังจะดึงดูดสิ่งที่ยิ่งเป็นความสุขในชีวิตของคุณเข้ามาในชีวิต พลังงานดีมาก random วันนี้มายบอกเลยว่า สิบถ้วยออกมาใบนี้อยากจะบอกกับเพื่อนของเราว่า สิ่งที่คุณปรารถนาความสุขกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ เพราะพลังงานของคุณเป็นสิ่งนั้น สุดยอดมากนะคะ ได้หัวข้อทันทีเลยอะ วันนี้นะ ด้วยไพ่สิบถ้วยออกมาใบแรก ว้าว King of Pentacles นะคะ แล้วมันเป็นความสุข ความสุขที่มาพร้อมกับสิ่งที่จับต้องได้อะ เออ เป็นเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นในเรื่องของวัตถุทางโลก แต่มันไม่ได้มาซึ่งด้วยพลังงานความโลภของคุณ มันมาซึ่งด้วยความสุขของคุณ การที่คุณรู้เห็นสื่อถึงสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิตคุณอยู่แล้วเรื่อยมานะคะ เนี่ย พลังงานเนี้ยดึงดูด ดึงดูดสิ่งที่เป็นวัตถุทางโลกที่มันเป็นความสุขความปรารถนาของคุณให้เข้ามาได้ง่ายขึ้น เกิดขึ้นเข้ามานะคะ บางคนเนี่ยผ่านมาทางเป็นบุคคลด้วย ด้วยไพ่ราชาถือเหรียญ มายมองว่า เป็นได้นะ เป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพราะมันมาคู่กับสิบถ้วย นะคะ ใบนี้บอกว่าคุณมีคู่บารมีที่มาส่งเสริมกัน ลักษณะคนนี้เขามีลักษณะเป็นธาตุดินพฤษภกันมังกร แล้วคนนี้เขาก็มาพร้อมกับความอุดมสมบูรณ์ มาพร้อมกับ เอ่อ สิ่งที่เพียบพร้อมในชีวิตอะ พร้อมที่จะก้าวไปในความสัมพันธ์เชิงแบบมองอนาคตร่วมกันได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่จับต้องได้ เออ แบบนี้นะ ถ้าพลังงานนี้ที่คุณมาดูในคลิป random นี้ แล้วคุณมีคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ก็คือเขาคนนี้เนี่ยแหละ เป็นการ confirm เลยนะคะ คุณจะรู้สึกสัมผัสได้ว่า ก็คือเขาเข้ามาเหมือนกับทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นน่ะ เออ ถ้าในที่ผ่านมาคุณเคยเจอความรักที่แย่มา แล้วก็แน่นอนว่าจุดช่วงชีวิตของคุณในที่ผ่านมานั้นก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าไร แต่ตอนเนี้ยเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามัน มันถูกผลักดันให้ดีขึ้น ทั้งสิ่งรอบด้านชีวิตของคุณ แล้วก็คนในความสัมพันธ์ที่เข้ามาของคุณตอนนี้นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เจอเนี่ยก็จะได้เจอนะคะ สองเหรียญ ไพ่อยากจะบอกคุณว่าช่วงเวลาเนี้ยมันเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะปรับพลังงานเกิดสมดุลได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าก่อนหน้าเพื่อนของเราอะต้องเผชิญอะไรมา เพราะว่าเก้าไม้เท้าเนี่ยมันก็พูดถึงอุปสรรคนะ มันพูดถึงอะไรที่คุณต้องก้าวข้ามออกมาเช่นกัน แต่คุณพ้นแล้วไง คุณพ้นออกมาแล้วนะคะ เราก็กำลังอยู่ในช่วงของการยิ่งทำพลังงานอย่างต่อเนื่องให้ดีนะคะ มายบอกเลยว่าตอนนี้มันเหมือนกับคุณได้ปลดล็อกอะไรหลายอย่างในชีวิตนะ เรื่องของเราที่ผ่านมา แล้วก็พลังงานของคุณตอนนี้เหมือนกับมันยิ่งเป็นหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียวนะกับจักรวาลของคุณ ว้าว Queen of Wands นะคะ พลังงานวันนี้บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก พลังมหาเสน่ห์เนี้ยเป็นแรงดึงดูดชั้นดีชั้นเลิศ คุณปรารถนาอะไรอ่ะ มันดึงดูดได้หมดแล้วต่อจากนี้นะคะ เออ คุณปรารถนาอะไรล่ะ เพื่อนของเรานะคะ หนึ่งถ้วย หลายคนน่ะ ปฏิเสธไม่ได้คุณปรารถนาเรื่องคู่ครองความรัก หรือเป็นในเรื่องของโอกาส อ่า เป็นโอกาสการสนับสนุนธุรกิจการงานของคุณอย่างนี้ก็ได้นะคะ มองเด่นไปในเรื่องของโอกาสถูก support หรือเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ บางคนเป็นทั้งสองอย่างได้ จะดึงดูดเข้ามาได้อย่างแน่นอน จากจุดนี้ไปนะคะ หนึ่งถ้วยมาบอกเลยว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีนะคะ มาดูกันต่อไปเลยว่าข่าวดีนี้คืออะไร ขอดูนะคะ ข่าวดีนี้คืออะไร The Fool ขึ้นมา ว้าว ข่าวดีเนี้ยเป็นในแง่ของทั้งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นทั้งแง่ของเรื่องของการเดินทางได้อีกด้วยนะคะ ถ้าเป็นเชิงในนามธรรมภาพรวม คุณกำลังเข้าสู่การเปลี่ยน part สถานการณ์ การเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ part ใหม่ยิ่งขึ้นนะคะ มันแล้วมันมาพร้อมกับโอกาสบางอย่าง ตรงนี้ข่าวดีตรงนี้ บางคนอาจจะเป็นการที่ถ้าคุณรออะไรในความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้มา คุณกำลังจะได้รับข่าวดีบางอย่างจากคนในความสัมพันธ์ความรักของคุณ ในแง่ของการที่ได้ก้าวไปข้างหน้า ได้สานสัมพันธ์ใน step ต่อไปดีขึ้นได้นะคะ อืม บางคนเป็นโอกาสเข้ามาในเรื่องของการเดินทาง อ่า ใครที่ปรารถนานะคะ ในวันข้างหน้าที่อยากจะเดินทางท่องโลก ท่องเที่ยวนะคะ หรือเนี่ยคุณมีสถานที่ในใจที่คุณอยากจะเดินทางไป คุณจะได้ไปในที่สุดนะคะ King of Swords ขึ้นมานะ ไพ่ใบนี้พูดถึงว่าหากคุณมีเรื่องใดที่มุ่งมั่น ตั้งใจ สร้างทำให้มันเกิดผล อีกไม่นานนี้ผลลัพธ์กำลังจะเกิดขึ้นเข้ามา นี่เป็นสัญญาณที่มาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณได้ลงมือทำมาก่อนหน้านั้น ทั้งใช้ในเรื่องของความชาญฉลาดในการวางแผน จะประสบผลสำเร็จนะคะ อ้าว ไพ่ The Lovers ออกมา หลายๆคนจะได้รับ commitment ที่ชัดเจนนะ พลังงานความสัมพันธ์ค่อนข้างชัดเจนแรงมากนะ คนคุยกันมา มารู้สึกว่าอีกไม่นานนี้คุณกำลังจะได้ข่าวดีในเชิงการได้รับ commitment ที่ชัดเจนเกิดขึ้นนะคะ ด้วยที่ผ่านมาเนี้ยมันก็ดูเป็น connection นะคะ ที่รู้สึกสัมพันธ์กันอย่างดีเนาะ ด้วยไพ่สิบถ้วยนี้ เอ่อ มีความรู้สึกดีต่อกัน support กันมานะคะ จนมาถึงจุดที่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในกันและกันเนาะ โอ้โฮ ไพ่ The Star กดกระดิ่งอีกหนึ่งทีนะ พลังงานวันนี้เป็นเรื่องของความรักอะนะคะ นะ ขอให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้เลย คุณจะเหมือนกับ เหมือนกับว่าคุณกำลังจะก้าวข้ามทุกสิ่งอย่าง แล้วก็ได้สิ่งที่คุณสมปรารถนาดั่งใจอะ แล้วมันเด่นมากว่าถ้าคุณมีการสมปรารถนาดั่งใจในจิตอย่างคุณในด้านความรักเนี่ย เออ คุณกำลังจะได้รับอะนะคะ นะ ถ้าใครที่เป็นโสดเนี่ย ก็คือจะเป็นการดึงดูดเนี่ยความรักครั้งใหม่เข้ามาเลย แล้วก็เป็นการเจอคนที่ใช่ แต่ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์มาเนี่ย ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ นะ ที่นำไปสู่การมี commitment ที่จริงจังขึ้น หรือสถานการณ์ถูก support ให้ลงตัวได้ดีนะคะ อืม The Star พูดถึงว่าถ้าหากใครก่อนหน้าไปขอพรอะไรมานะคะ พลังงานคุณน่ะ ตอนเนี้ยมันมาถึงจุดที่เริ่มเตรียมพร้อมแล้วอะที่จะได้รับสิ่งที่คุณไปขอพรมาได้นะคะ แล้วก็มี Seven of Cups เจ็ดถ้วย คุณดูเจ็ดถ้วยใบนี้สิ สวยมากนะคะ แล้วก็ดูแบบ ดูมีความสุขมากนะคะ แล้วก็ดูสงบ ดูร่มรื่นนะคะ มารู้สึกว่ามันคือการแบบใช้กฎแรงดึงดูดอะ คุณดูเจ็ดถ้วยกับ The Star มา มันใช่เลยนะ เจ็ดถ้วยกับ The Star มันคือการดึงดูดอะ สิ่งที่คุณแบบใฝ่ฝันปรารถนาอะ คุณจะสมปรารถนา อืม นะคะ เกิดความมหัศจรรย์ขึ้นแน่นอนนะกับชีวิตของเพื่อนเรา พลังงานนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะในไพ่นางฟ้านะคะ ขอดูเมสเสจจากนางฟ้านะว่าอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ โอ๊ย <chuckles> อุ๊ย อะไรอะ ไพ่แต่งงานขึ้นมา Marriage อะ The Fairies join you in celebrate Celebrating นะคะ Wedding Bliss โอเค ขอแสดงความยินดีล่วงหน้า พลังงานนี้ไม่บังเอิญแน่นอน เพราะว่ามัน มันสอดคล้องมาก ไพ่พลังงานความรักอะแรง มายบอกเลยว่าใครที่มาเจอในคลิปนี้แล้วคุณมีความสัมพันธ์ไม่บังเอิญนะ คุณกำลังแบบ จะได้เรื่องที่น่ายินดีเข้ามาในชีวิตเรื่องของความรักคุณ คุณจะสมหวังสมปรารถนาความรักนะคะ ความสัมพันธ์ถ้าก่อนหน้านั้นมีอุปสรรคปัญหาอะไรจะหมดสิ้นไปแล้วนะคะ จะเกิดการถูกผลักดันสถานการณ์ให้ลงตัว แล้วก็เนี่ยมันจะเกิดเป็นความราบรื่นไปสู่การหมั้นหมายการแต่งงานนะคะ มาดูกันต่อนะ Your wish is granted นะ What you are ask for is coming true สิ่งที่คุณถามหรือขออะไรมาเนี่ย จะเข้ามาจริงๆใช่ไหม ใช่ อะไรที่คุณแบบเซนส์สัญชาตญาณมันบอกคุณมาอยู่แล้วก่อนหน้านั้นน่ะ เนี่ย ใช่ coming true มัน มันเป็นความจริง มันจะเกิดขึ้นจริงๆกับชีวิตของคุณนะ คุณไม่ได้มโนไปเองนะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องมั่นใจแล้วแล้วนะ ถ้าคุณแบบยังลังเลอยู่ คุณต้องตัดความย้อนแย้งความลังเลออกไปได้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับสมปรารถนานี้จะเข้ามาเป็นจริงให้กับชีวิตคุณ Vegetarian a new way นะคะ of eating gives you more energy Greater health, clarity and stronger manifestation ability นะคะ อันนี้เป็นเชิงแนะนำนะ ใครที่ทำอยู่แล้วก็ดีเลิศมากนะ เหมือนกับว่าอยากให้ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินน่ะที่มันดีต่อสุขภาพมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องทุก ไม่จำเป็นต้องทุกมื้อนะคะ แต่เอาเป็นว่า เอ่อ กินของสุขภาพบ้าง แล้วก็สลับกินของที่คุณแบบชอบ เติมความหวานบ้าง อย่างงี้ก็เป็นได้ ให้มันบาลันซ์ ให้มันมีความสมดุลนั่นแหละนะคะ อืม นะ มันเหมือนกับจะยิ่งส่งเสริมพลังงานของคุณนะคะ ขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบนะ อ่ะ แล้วก็มี Holiday ขึ้นมา The answer you are looking for can be found during a vacation, retreat or holiday getaway. Holiday เนี่ยมันรู้สึกถึงการ การได้พักผ่อนคล้ายๆไพ่ The Fool แล้วก็เป็นในเรื่องของการเดินทางนะคะ มายไม่รู้ว่าณจุดชีวิตตอนนี้คุณทำอะไรอยู่บ้าง แต่มายรู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในเส้นทางที่ใช่แน่นอน แล้วก็สิ่งที่มันใช่กับชีวิตคุณเนี่ยจะยิ่งนำพาให้คุณมีอิสระภาพทางชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาชีวิต ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งเนี่ยการมีคู่ partner ชีวิตที่ดีไปด้วยกันกับคุณนี้นะคะ สุดยอดนะ พลังงานนี้ก็ขอให้ทุกท่านรับพลังงานนี้ไปกันนะคะ ขอบคุณค่ะ